หาตีหมู่แล้วนะ อ่ะ ถูจ้าก่อน ไอ้เหนือถูจ้าดู เหนือเอ้ย พี่ถูจ้า <laughs> ปิดมาหาข่อยพี่ถูจ้านะ
จ้าผิดทาง
อ่ะ ออกมาส่งแม่ใหญ่ อ่ะ แม่ใหญ่มานอนนำ กันกะสิโกโฮมแหละ บอกแม่ใหญ่ออกไปนอนนำอีป้าเด้อว่ะ โอ้ย เอาน้ำให้คนกินแน่
กินอันนี้แค่
โอ้ย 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 โอ้ย
จอกมาเองนี่ อ่ะ จอกมาเองนี่
ว้าย แซ่บแซ่บ กินข้าวจี่แซ่บแซ่บ
มันจะบ่วงตาเตียง
พูน เป็นเบิด จับเอา พูน ป้าสิพาเมือขี่หมากเด้อปะ เมือบ่ นำข่อยบ่ ข่อยสิพาเมือขี่แล้วข่อยออกมาส่ง เมือบ่ บ่ไหวดอก ตอนนี้ขี้ฝุ่นหลาย
ได้ลงมาเลย
ฝรั่งบ่
ใส่ดำ
อัน
ใส่ม่วนตัวเบา
พ่อหมอแทนก็เข้าไปยังบ่ทันได้ฮอด กำลังนั่งรถ
อยู่นี่
ไปวัดพู้นแหละ
เขาอยู่วัด
ฮะ เขาสวดตอนใดสัปปะนามเฮาก็บ่เคย 5 โมงบ่
เที่ยงค่ะ
เขาเจ้าทำพิธีกับหมดต่างจากบ้านเฮาได้ เขาเจ้ามีรถนำสองนำศพเนาะ
เออ ก็เฮาโทรหาไอ้เข็มประมาณ 2 โมงแล้ว ไอ้เข็มว่ากำลังสิรถนำศพ
มันเด้แบบ
เฮาก็เลยวาง
น้ำ
มันจะมือหย่อนมาลงน้ำ
ก็เบิดกระโตมาแล้ว แต่เขาเจ้าเอาผ้าขาวคลุมเมี้ยนอยู่เฒ่า แล้วก็เอาแต่มือเราออกมา เออ เขาเจ้ารดแล้ว แล้วเขาเจ้าก็เอาเข้าโรงเย็น
โอ้ย หัว อ่ะ ถูจ้าเด้อลูก ถูจ้า
เปียกเบิดแล้ว
เขาเจ้าก็เฮ็ดให้จบดีนะ เห็นอยู่คนก็หลายอยู่
เฮ็ดจังซี่ก็
เออ
เฮ็ดหน้าดอก
มีแต่มือ มีแต่มือ ผ้าคลุมเนี่ย มีแต่มือ แล้วก็กำมือ
โทรถามว่าเขาไปฮอดแล้วบ่ ยัง มื้ออื่นก็สิเผาก่อนเที่ยงบ่ ได้ยินว่า
มีตั้งให้น้องเลย
มาบ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ
ฮะ เขาพ้อบักแทนบ่ เขาพ้อบักแทนบ่ เขา
เอามาบ่ได้
บ่ได้แล้ว มื้อฮื้อพวกเขาจังให้เก็บเนาะ ป้าน้ำ
เขาเจ้าจะตักบาตรเด้
เฮาต้อง เฮาก็ใส่บาตรนั่นเด้ป้า อะไรจังเก็บ เออ ให้บุญบ้านเฮากันเนาะ เออ ให้บุญผู้ตาย มื้ออื่นก็เจ้าว่าสิได้เข้าอยู่บ่จัก ผู้น้องกะเฮ็ดงานแล้วเด้ คันว่าก่อนเที่ยงนะ เขาเฮ็ดงานแล้วกะ 9 โมง 10 โมง
บ่เอาหายได้แบบนี้นะ
เจ้าว่าสิได้เข้าไปอีกบ่จัก
เปียกแล้ว 100 กิโลก็คงไกล
ไปไส
ก็สิประมาณสวรรค์พู้นแหละเนาะ ป้าน้ำ หัก
โดย
รถส่วนโต ไปรถส่วนโตมันก็บ่โดนปานใดดอก รถเฒ่าแก่เขาพาเขา
เขาช่วยให้เด้อ
เออ
เขาช่วยให้ได้น่ะ
เฒ่าแก่พาเขาไป บอกเพิ่นว่าญาติพี่น้องกัน แต่เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฒ่าแก่พาไป
เด้อ มันดึกแต่เด้อ
ดื้อพอเพิ่นนาน เว้าบ่ทันได้สุดความ ว่าบ่ทันได้ชุดควม
มันเว้าแล้วมันแกงแล้วนะว่ากันทั่ว
โอ้ย
ดื้อเลย
มากินอะไร
ฉันพ่อยังได้เป็นพี่น้องกับบักไก่
เป็นหัวนะโอ้ยกล้วยเยื่อเหี่ยวบ่
<laughs> ฉันพ่อยังได้เป็นพี่น้องกับบักไก่เนาะ
เห็นเป็นตาสร้างขัก
บ่หามกล้วยเยื่อเหี่ยวบ่นะเฮ้อ
ไผอยากได้เสือป่ะนี่
มาพี่ทันวะมาพี่
ไผอยากได้เสือ
ยังวะยังวะ
อยู่เทิงเพ
บ่อีซุยมันเมื่อแล้ว <laughs> อีซุยมันเมื่อแล้ว
เขาเมื่อแล้วเขาเมื่อถ่า
<laughs> เหลือแต่แม่ยายเงิง <laughs> เออ
บ่ได้ลูกบ่ได้แม่บ่ถึงแม่บ่ถึง
บ่ หาจีผู้นั่นผู้นี้เจ้าดื้อเลย
อืมอืมอืม อืมอืม
บ่ได้เอาบ่ได้เอาบ่ได้ เอาบ่ถึงน่ะ
ให้กระด้างจะสิมาอยู่เลย ก็จะค้างเขาจี้เพิ่นนะ มาพี่ท่านว่าท่านว่าท่านว่า ดื้อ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 แคท
เอา เอาให้เอาให้เอาให้
นมมากินนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะว่าอยากกินนมไม่อยากได้จอก
นี่เอานมมา กินนมแง่
มาพี่มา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 
สบายดี
มาพี่มา
กำลังมาฮอดพี่น้องได้จักโตไง
ไปใส่อยากได้อย่าง
ช่องโตจะให้นางซุยนั่นแหละอันนี้ให้แม่เอาค่ะ
เท้าเสียงไว้ก่อน
จะเอามาจักโต
มาเท้าเสียงไว้ก่อน
สอง
มึงเอาซองผู้ใหญ่ มันคือกิโลแท้
ตลกมาก
เสื้อไม่ใช่บ่ได้เอามานำ
บอกครับบ่ได้เอิ้นว่าโลภมากอันนี้นะ <laughs> เขาเอิ้นแนวอื่นนะได้แบบ บ่มีเมืองพอ <laughs> พึ่งเลยเสือดำหมอ
ตกตลาดแล้ว
ปึ้งลงเลยตลาดอันนี้นะเสือสาวเอื้อย
มาซื้อสอบทาง
ยังลายบ่
แล้วอ่ะ
ยังลายบ่เสือนะ
กันยังพอมีอยู่เด้
ป้าน้ำอยากได้
เออสิได้สิเบิ่งของเขาเอื้อยมาเบิ่ง
ใส่บังดูฮะ
แน่ยังลายจะคือบ่บอกอาเจ้าแน่
ไม่ใช่พอดีเนาะอย่าว่าหนู
นางอยากได้
ประเทศนะ
อาภา
จากทำลาวแล้วบัตรทามแล้ว
โอ้จะได้ขายหลายโตอยู่แล้วเนี่ย
บ่อันอีแม่เราอยากได้เฮานะเฮานุ่งอยู่หักเฮานุ่งเฮานุ่งเฮาแพงไว้
ถ้าแก่ส่วนข้างยาวออกได้อยู่
<laughs>
ได้อยู่ค่ะแต่สิอยากขับ
พอดีเหรอ
เฮ้ยใส่ดีๆแก้ออกในกว่าทางในน่ะ3โต4โตบ่ขับกะให้มันควงติ
เฮ้ยมันคือควันตัวนะเฮ้ยสะไฟใหม่ว่าแท้นะ
อ้าว
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดขึ้นฮอด
ของแท้เสือดำหมอดำงามเด้อ
กับแบบเดียวกันแต่ว่านี่กับนูน้ำใส่นี่
แมนแมน
เออกับปะน้ำแล้วก็
ใส่เฮิง
สักเลยสักสักเลยสักมามันกันเนาะ เออ
มันหักอ่อนหักนุ่ม
เบิ่งเปิดไพ่ก่อนครับมันก็นุ่มดี
ไปเปิดไพ่เฮือนในป้า มันมืด
ชะอ้อนหมูใส่แล้วหมูคือเนาะของหมูแล้วมีแบบใส่ตัวน้อยทรงมันทันทันดึงซะ
อยู่ครับ
ว่า
มึงกินได้ไหมครับ
หนึ่งอย่างนะ <laughs> อย่าบอกมัน <laughs> มันบ่มีธง
อย่าดื้อ
มีตะปูมันกอดด้วยอย่างเด้
ป้าไว้ป้าไว้เร็วเร็วเร็วมามามาขอมา
เวลาเขาโยกแล้วขี่กันข้ามมันขับเด้
ฮะ
ไฟเขาเยอะนะ
ต้นน่าเสียบใช่ปะน้ำ บ่เสียบภายในเต็นท์หั่นเด้ป้าน้ำ
อันนี้มันเป็นผายเจ๊ก
หาเบิ่งไปเลยนะปลั๊กไฟ
มันมีปลั๊กอยู่บ่แม่นบ่
หอยอยู่นะ
นี่ปลั๊กตัวนี้ดึงมาใส่ติบ่ถึงบ่
เด้เสียมานะ
เขานุ่งบ่โดนที่ยังบ่ฟองทำมันว่าจะใส่ทางมัน
มันอย่าคายไว้
ขนาดแบบยืดหักไฟไว้
ไม่น่าไม่น่า
คือมัน หักสีมันหักไปมันออกสีครามนี่ มันบ่คือผายลาวๆค่ะมันอื่นเฮิง
นี่บัดแล้วมันก็สิออกเป็นสีของป้าน้ำนี่
แม่น
คันนุ่งไปหึงน่ะ ซื้อเมื่อแหละใส่ตู้ไว้อยากให้มันดำคือเก่านะ
แม่ก็ต้องใส่
เออเสื้อข่อยโลด คันอยากให้มันดำคือเก่านะ
เด้ของแม่เฒ่านี่บ่เสือตัวแม่เฒ่านุ่งมันเป็นผายลาวๆอันนี้ มันก็ยังอันนั้น มันยังดำต่างกัน
เฮ้อ
ต่างกันกันนุ่งคือกัน
โอ้ มันก็ยังคือเก่า
ใส่น้ำยามันก็นุ่งคือกัน
มันก็ยังงามคือเก่าจกออกมาเบิ่งยามใดก็งาม
น้ำยาอะไรเทื่ออันนี้มันไล่ออกแล้วว่าแถบๆนี่
เออ
ยังทันว่า
ก็ เอาเมื่อแล้วก็ คันซักแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆแล้วก็เอาเข้าไปห้อยใส่ตู้ไว้แล้วก็เอาออกมาแยงเอาอย่านุ่ง
มาเล่นน้ำนองพี่
มันจังบ่ตายสี
มันจังบ่ได้อันนั้น
เออ เออบัดคันว่าสิไปงานไปหันไปนี่ก็ไปจับออกมาเอองามอะดีแล้วก็ไป อย่านุ่งไป
น้องพี่แม่ไม่ห้ามพี่แม่
ตบแล้วก็ย่องน้ำเรื่อยๆคอมันค่อยๆย่องย่องย่องมันก็ค่อยออก
เออ
มองมันเฮิงเลยเด้อันนี้มันก็บ่อยากงาม หมอกเขาใหม่ๆเขาก็ใหม่ๆนะมันก็สีงามนี่คือของแม่มันกลางๆอันนี้นะเป็นหมอกกลางๆ
อืม กินบ่
แกงจังหันบ่
บ่ฮู้
จังหันอยู่
แกงจังหันบ่ปะน้ำ แกงจังหันหรือแกงกินแลง
ตั้ง5 โมง
กังหันกับตักไว้
เออจังหันก็จักตักไว้
มาแล้วป้าว่าอ่ะนอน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 เร็วหน่อยนอนห่วยนอนลงไปอีกบาดนี้
มึงได้จะไปหลุด
แจ้งจังปาง
เจ้าจะมาหลินทองก็หลุดตามก็เปียกตัว
เดี๋ยวเขาป้าเมื่อจังหันปลาเลย
ไม่เพื่อจะหูจักเนาะ อ้าว กระยามันแล้วเหรอ แล้วก็เล่นบอลไหมเล่นบอลนี่เด้
อิหยัง
แต่เขาไต่ไพ่เขากำลังต่อไพ่
ซื้อยามากินพร้อมได้มันปวดขาแห้ง
มันบอกว่าเจียงแห้งสิ มันก็แห้งอะ
อันมื้ออื่นตอนบ่ายน่ะไปส่องเบิ่งทางนั้นน่ะเด้อ
เตรียมอันนี้มาอยู่ได้นี่
เออมื้
ไปชอบบางทั้งนั้น
เออมื้ออื่นตอนบ่ายไปส่องเบิ่งทางนั้นแหน่
ทั้งนั้นก็ว่ามื้ออื่นก็มาช่วยทั้งนี้เด้อ เดี๋ยวจักชั่วโมงเนาะว่าบ่ละ2 ชั่วโมงบ่ว่า
บ่แล้วแหล้วบ่อน2 ชั่วโมง บ่แล้วได้ เออ24 ชั่วโมงงานสาม
น้ำสามบ่
เออ ตายเพื่อแล้วงาน อีหลีลง
แม่น เฮ็ดไปได้นี่มาก
เอาเฮาเมื่อคืนนี่นะเฮาบ่ได้นอนเนาะมื้ออันมื้ออึกกระทึกกันน่ะ เฮาบ่ได้นอนเลยเฮาเมื่อมื้อยามกลางเว้นเฮาก็บ่ได้นอนบนมื้อแล้วเมื่อคืนนี่เฮาเมื่อนอนพอบักห้ามปลุกเฮาลุกนึ่งข้าวมื้อเช้านี่เฮาสไลด์ใส่มัน ลูกหนึ่งบ่เป็นบ่อะหมอก็พูดผิดไปนึ่งข้าว อ่ะหอมแก้มแม่ดำแน่ หอมแก้มแม่ดำแน่
หอมแก้มแล้วบัด
หอมแก้มใครแน่ ให้น้ำแม่
โอ้ยแม่แหวกไป
ของลูกแม่เฮ้ย
หอมแก้มข่อยแน่
แม่เจ๊อยากได้เสือดำน้ำป่านะยังอยู่ นายใหญ่เอาสองตัว
ให้มาได้งอนเลย
เอานั่งว่าเห็นอะไรมันจังสีนั่นใต้สีเมื่อแหละก็เอาใส่ไม้แค้นใส่ตู้ไว้บอกนาง
สบายดี ซักน่าจะซักแค่แพบ
ชื่อเมื่อ
ใส่น้ำยาปะพานุ่มได้หากว่าใส่แผบ
ใส่ดอกมันมีเจ้าของแล้ว เหมือนที่ตัวเองเฮ้ย
ใส่แล้วใส่ปลั๊ก โอ้ยให้แม่เฒ่ายืมหนึ่งก่อนก็บ่ได้เพราะมีเจ้าของก็ได้
มีสิโตก
พอควันมาชุบเข้าไปโอ้ยควันมาแล้ว ก็แก้ชงขึ้น
เพราะเราบ่เคยใส่เสื้อดำจะเถื่อ
โอ้ยมันละหนุ่มค่ะ เบิดซองพันแม่เฒ่าน่ะเสือดำน่ะ
มันบ่
แห่ดำ
มันบ่ได้ออกกินได บ่ออก เอาอันนี้หมอเฮ้ย บ่ออกคันหมอน่ะ เออ บ่ออก เฮาแหงไปย่อมหมาดๆโลดมาอยู่ไผน่ะ ขนาดนั้นอีแม่น่ะ ของงันนุ่งใส่น้ำนมเฮ้ยเนาะ ว่านุ่งมันน้ำนมย่อยใส่มันแข็งก็เอาไปสักน้ำนมย่อยใส่มันแข็งก็ไปสักแล้วเนาะ หากแผบน่ะบ่ต้องใส่ซุยมันตายสี บ่ได้ใส่แผบใดย่องน้ำเปล่าแล้วก็ปั๊บเทน้ำยาปะพนุ่มใส่
ยังบ่ได้กินซ้ำบ่น้ำนี่นะ กินบ่ เขาเจ้ายังเห็น เอามาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
กินค่ากินบ่ได้สอ ค่ากิน เมื่อคืนนี่ป้อนเฮ็ดข่อยจนอิ่ม ข่อยจนปบ
ใส่
เนื้อปลาข่อยพาเมื่อขี่สไลเดอร์ข่อยยังสิออกมาส่งให้แม่น้ำปะเมื่อบ่ขี่สไลเดอร์บ่ ฮะ เมื่อบ่
กินมาจะได้เด้อ แต่ไงเขามาส่งเด้อ ยาเท่นก็สิมา
ยาดียัง เออ
โอ้ยจะแม่มันอ่างกูสิหลับมันนอนรับมื้อแรกกูสิหลับ
เอาเราสิเอาไปต้มพอแห้ง
ยายต้มอยู่ทางนี้นาสิเหยียดเด้อ
เหยียดอีกเลย ข้าแต่มักหลอกมักหลอกบอกแปลกนะ
คันมันชวดชวดกูนอนบ่หลับ
เอ้ามื้อทำอิด
แจ้งได้นี่กูก็นอนบ่หลับ
ปะเอื้อยมันยังหลับเสย
แม่น่ะขึ้นมานอนในนี่ พี่นางน่ะ หลับอยู่บ่เนาะ แม่เรื่องแม่เพิ่นน่ะเงินเบิดนะคือเพิ่นเว้ากัน นอน
อีน้อง อีน้อง อีน้อง
มันน่ะหลับ
อีน้อง มึงนอนหลับอยู่เมื่อคืนนี่ มื้ออื่นเมื่อส่งคุณอาหน่อยเด้อ เออ
โอ้ยอีตายหรอกตายเกตมึง แค่กูสิมึง